ราดหน้าครับราดหน้าหมูหมักน้ำข้น
วันนี้เมนูราดหน้า
เดี๋ยวมาเอา
เอา แซ่บๆเด้อ
เนี่ยครับ
จงไว้แขกน้ำเลยเหรอ
ได้เลยนะก็ได้
ใช่
นี่มันคนหล่อนะเขาเนี่ยเจ้า
เอา
เจ้าอยากเป็นคนดัง
อยากเป็นก็ดังมัน
นี่ก็ประมาณ
อ่า
40เสิร์ฟ ได้อยู่30-40เสิร์ฟ
40เติม เอาไว้
ต่อหนึ่งหม้อเด้อ
กล่องงามเลยครับ
ของเขาเลยเจ้ากินแม่โทษครับ
เฮ้ยกล่องงามแล้วโอ้โห อันนั้นยี่ห้อยัง
นี่
ไก่ นี่ นี่บ่
ฮ้อนแท้ หันพัดลมมาแม่นะ
ให้น้ำมันเดือดพล่านก่อนแล้วเราค่อยเอาหมูลง เดือดพล่านก่อน
หันพัดลมมาแม่นะเร็ว
ถ้าถามเราคนจักอยู่ เร็ว
อันนี้จะเป็นหมูที่เราหมักไว้ หมูนุ่ม หมูที่เราหมัก น้ำซุปตัวนี้ น่าจะเกิน ก็ เก็บไว้ เวลาเราเอาเทผักลง หรือว่าเอาหมูพวกนี้ลง ถ้ามันไม่ balance กันเราก็สามารถเทตรงนี้ลงได้ เสริม เมนูทำง่ายๆ
อะไรอ่ะลุงทำอะไรอ่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ทำราดหน้า บ่ใส่ครับบ่ใส่
คะน้าเหรอพ่อ คะน้าแครอท
เพราะฉะนั้นเอาใส่ทีหลัง เดี๋ยวเวลาถ้าเราใส่ด้วยกันปุ๊บ มันร้อนแล้วก็ทำให้คะน้าลวกมันจะเป็นสีออกคล้ำๆน้ำตาลไม่สวยฉะนั้นเราต้องใส่ทีหลัง ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆครับ ง่ายๆ
นี่มันจะยาว ยาว
โอเคน้ำเดือดแล้วเอาลงเลยหมูที่เราหมักไว้ เอาลง เอาลงทั้งเดียวเลย น้ำก็ลักษณะนี้ออกเป็นสีข้นๆ แป้งที่เตรียมไว้ มันเป็นแป้งเท้าผสมแป้ง ผสมแป้งมันหรือว่าผสมแป้ง จะไม่ตัว แป้งใช้ดี
ดีครับ
สีก็จะสวยนะ เป็นที่ดำหน่อย ให้ติดเค็มแล้ว เออเดี๋ยว เอาอันนี้อย่างเดียว